เราจะต้องร่วมมือกันต่อต้านอำนาจเผด็จการของรัฐบาล
คนม้งอย่างเราอ่ะจะไปต่อต้านรัฐบาลได้ยังไง พวกเราอ่ะ
มีแค่มือเปล่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาล่ะ
เรื่องอาวุธเราจะหาให้เอง
ถ้าพคทได้พวกนี้เป็นกองกำลังหลัก การดำเนินงานของพวกมันก็จะมีผลและประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชนเผ่าม้ง
พวกมงแค่ไม่กี่พันคนคงไม่น่ากลัวเหมือนพวกเวียดนามเหนือหรอกนะครับ
มงเป็นนักสู้ที่กล้าหาญนี่คือข้อมูลจริง ที่พวกเราควรทราบครับท่าน
ผมมั่นใจว่ายังไงเขาก็ต้องเป็นพ่อที่แท้จริงของผมแน่
มันอาจจะเป็นวิธีการชักชวนให้แกเข้าร่วมขบวนการคอมมิวนิสต์ก็ได้
ๆ ทีนี้ทุกคนเขาจะได้รู้กันสักทีไงครับว่าไอ้มงคนเนี้ยไม่เคยที่จะเอาเรื่องส่วนตัวมาก่อนหน้าที่เลย
พี่ไม่อยากให้ยาต้องอยู่ในที่ที่อันตรายแบบนี้
อำนาจมันอยู่ที่ปากกระบอกปืนกับกองกำลังเรายอมจำนนพี่น้องมงอ่ะที่ลูกหลานไปตายในสนามรบตั้งมากมาย จะเอาหน้าที่ไหนไปสู้กับเขา
แม้เราจะเหลืออยู่กี่คนก็ตาม เราจะสู้จนลมหายใจสุดท้าย
สงครามครั้งนี้ แค่คนไทยเข็นฆ่ากัน มันก็แย่อยู่แล้ว